อ้าว กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่อง Navee Story กันเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ผมว่าผมจะมาเข้าวงการฟรีไฟแล้วนะครับทุกคนนะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่ท่าสวัสดีครับก่อนทุกคน ถ้าดูว่าท่าเรามีไหม แป๊บนึง ขอดูท่าแป๊บนึงทุกคน ถ้าผมหาอันนึงเนี่ย ไหนอะ ท่าตีลังกาปะ ใส่ท่าตีลังกาดีกว่าทุกคน ผมดูไม่มีนะเมื่อกี้อะ ได้นั่นอะ ท่าตีลังกาดีกว่านะทุกคน โอเค ใส่ละ แล้วเอาไอ้ท่านี้ออกดีกว่า ใส่ท่านี้เข้าไป ใช่ แล้วใส่ท่าไอ้นี้เข้าไป หวานเจี๊ยบเลย มาทุกคนนะ เราก็ได้หายๆ กับฟรีไฟมานานนะครับทุกคน วันนี้ผมว่าผมจะมาเอาวงการของฟรีไฟคืนมาของผมนะครับทุกคนนะ ผมว่าผมจะไปอะไร ไปไต่อันดับต่อนะครับ เพราะอันดับของผมมันอยู่แล้ว มันอยู่แพลตินัมแล้วทุกคนนะ ผมจะเข้าฮีโรอิกให้ได้เลยนะครับทุกคนนะ มาเราก็อยู่กับท่าไก่น้อยไก่แจ้เลยนะครับทุกคนนะ เป็น ผมว่าผมจะอะไรดันนะครับ ให้ขึ้นฮีโรอิกนะครับทุกคนนะ ทุกคน ก่อนที่เราจะไปเล่น ทุกคนไปดูในส่วนของกิจกรรมมาใหม่นะทุกคนนะ อันนี้ก็มาใหม่ๆ แล้วแหละทุกคน อันนี้ก็แจกนะครับทุกคน เขาเรียกว่าอะไร แจกตัวฟรีนะครับให้เล่นนะ เนี่ยทุกคน ไอ้ชุดแรกเนี่ย GM ก็เอาแจกเข้ามานะครับ แล้วก็ไอ้ละ ไอ้รถเมื่อกี้ รถจี๊ปอะ GM ก็เข้ามานะ โอ้โห อะไรไม่รู้นะทุกคน แล้วอาเดน่าเนี่ยก็มันไม่มีอะไรที่นะ มันเป็นพลาสเตอร์อย่างเดียวนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Lucky Royale กันบ้างทุกคน ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ เยดโด เป็นชุดนะ แล้วก็เอาท่ารถเนี่ย GM จะเอาเข้ามาใหม่ไปเพื่อ ส่วนมากถ้าผมจะเจอใบสีฟ้าอย่างเงี้ยทุกคน ผมจะเอาออกนะครับทุกคนนะ โอ้โห ท่ารถก็ GM จะเอาเข้ามาเพื่ออะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้อยากได้เอง อันแรกๆ GM เอาเข้ามาทุกอันเลยทุกคน ไม่รู้ GM เป็นอะไรนะครับทุกคนนะ โอ้โห อันนี้เป็นชุดอะไรเนี่ย โคตรเอ็ดโด ขึ้นมาบัลลังก์ว่ะทุกคน เอามีดตั้ง โอ้โห เท่จัดชุดอะ เอฟเฟกต์เข้ามามาก โอ้โห ขอดูเสื้อนึง เสื้อมันดูไม่ได้ ช่างแม่ง ผมส่วนมากผมจะเอาออกสองใบอย่างเงี้ยครับทุกคนนะ ถ้าเป็นใบสีฟ้านะ ชุดก็ผม โอ้ มอเตอร์ไซค์เงียบๆ หน่อยครับ อันนี้ก็เป็นท่า อันนี้เป็นอันเดิมนะครับทุกคน มาทุกคน ก่อนที่เราจะไปเล่นทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคน ผมไม่มีกำลังใจเลย เพราะสองคลิปที่ผมลงอะ ไม่มีใครกดให้ผมเลยทุกคนนะ กดไลค์ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะ เดี๋ยวไปเจอในเกมกันเลยดีกว่า ไป มาทุกคน ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็ลงฉายเดี่ยวเล่นคนเดียวนะครับทุกคนนะ ไม่หนุกเล่นกับตี้ เล่นคนเดียวเนี่ยมันที่สุดแล้วทุกคน ผมว่าผมจะลงทางแยกด้านหน้าเนี่ยทุกคนนะ ไปโดดดูว่าถึงไหมทุกคน ถ้าถึงมันก็เท่อะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้ละจะทำยังไง ไอเราก็ต้องมาด้วยไง มาแบกแรงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าผมจะลงหน้าบ้านตรงนี้จะได้จะซัดอีกกันกี่คนนะครับทุกคนนะ หวานเจี๊ยบล่ะ มา จังหวะนี้ถ้ามันกระตุกว่ามันค้างยังไง ถ้าเสียงกล้องผมก็ต้องกราบขออภัยน้องๆด้วยนะ และน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้ กดไลค์ก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพราะอะไรคลิปก่อนไม่มีใครกดใจให้ผมเลย กดไลค์ให้ผมเลย ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะ มาทุกคน อันนี้เราก็ได้ปืนยังไม่แรนะ เดี๋ยวเราต้องเล่นปืนอะไรเดีย อันนี้เป็นปืนฟาร์มาส อันนี้ก็เป็นปืนนี้ไม่ดี ไม่ดี ปืนนี้ไม่ดี ปืนนี้ลากหัวคนมันยาก ไม่เจอคนว่ะทุกคน เงียบสนิท เงียบกริบ เงียบมากๆนะ เมื่อกี้ผมเห็นบนเครื่องบินว่ามีคนลงทางนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าคนลงทางนี้หรือว่าลงด้านบนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราฟาร์มให้อิ่มก่อน แล้วก็ค่อยไปซัดคนกันดีกว่านะครับน้องๆ มา ตรงนี้ก็เป็นปืนสกา มาหยิบสกากันเลยดีกว่า มาได้ถือสกาละ แต่ว่าผมอยากได้ M8 นะ แต่ว่าหาไม่เจอก็ช่างแม่ง เพราะ M8 ของโปรดผมเลยทุกคน ไม่มีอะไรเลย หวานเจี๊ยบเลย มาทุกคน เดี๋ยวเราฟาร์มกันข้างหน้าดีกว่าทุกคน เป็นปืนไอ้นี้แล้วก็ อันนี้เป็นปืนสกานะครับทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นปืน อันนี้ก็เป็น อ๋อ เป็นเห็ดไซบอร์กเหรอ เอ็มเอาเข้ามา ยาไซบอร์กอย่างงี้ อ๋อ ผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ย ทุกคน อ๋อ ได้ปืน MP500 เบอร์ MP อะไรไม่รู้เรียกนะ ผมลืมไปละ VSS นี่ว่าอยากเล่นไหมวะ ไม่ดีกว่า เล่นสกานี่แหละดีที่สุด จังหวะนี้ยังไม่เจอคน เสียงเงียบกริบเลย อะไรวะ อะไรวะ ยิงด้านหน้า อะไรวะเมื่อกี้ มันนั่นไง ยิงอะไรครับด้านหน้า ได้ยินนะ ได้ยินนะ ทุกคนได้ยินนะ เอา มาลักหัวผมเหรอ ซัดคืนครับ โดนหัวไม่แตก เอ้า เอ้ย จะแตกแล้ว ปืนอะไรเนี่ย โอ้โห แตกเลยทุกคน ยิงปืน มันยิงโคตรแรงอะ แรงแบบว่าโคตรโคตรอะ น่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะทุกคน ผมยิงล่อให้มันกลัวก่อนนะครับทุกคนนะ เย็ดเด้อ มันไม่กลัวทุกคน แม่งละ อันนี้ให้ผมเลย เขาเรียกว่าอะไรวะทุกคน มันรอให้ผมยิงมันเลยอะ มาเดี๋ยวผมขึ้นด้านบนเลยดีกว่าทุกคน ยิง แม่แตกตั้งในวอ โอ้โห แม่งซัดผมตาย คิดดูทุกคน เป็นตัวผู้หญิงด้วยนะ แม่งโคตรกราดเลยอะ เกือบแตก ช็อตนี้เกือบแตกเลยทุกคน โอ้โห ผมก็ไม่ได้อยากฟาร์มของนะ ปั๊มยาให้เสร็จนะทุกคน ไปไปไป เดี๋ยวเราตัดตอนที่ผมเข้าวงนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเข้าวงด้านหน้านั่นนะเลยนะครับทุกคนนะ มาทุกคน ตอนนี้ก็ผมได้ยินเสียงคนอยู่ข้างหน้านะ ไม่รู้ว่ามีไหมนะครับทุกคน เมื่อกี้ขึ้นแดงๆอยู่นะ ผมว่าผมจะดูนะว่ามันอยู่ข้างหน้าไหม เมื่อกี้ว่าโคตรชัดเลยอะ เป็นตัวสีแดงทุกคน เหมือนแบบว่า เหมือนไอ้นั่นเลยอะ เหมือนคนเป๊ะเลย เมื่อกี้ด้านหน้าเหมือนเป๊ะ ไม่รู้ว่ามีคนไหม วันนี้ผมก็แต่งตัวสั้นหล่อเชียวเลยนะครับทุกคนนะ แต่งตัวโหดๆนะ ใส่ผมปากเป็ดนะ ใส่ชุดกบนะครับ ของซีซั่นนะครับทุกคน แล้วก็ผมใส่กางเกงธรรมดานะ ตีนเปล่านะครับทุกคน ผมใส่ เดี๋ยวผมลองดันดีกว่าทุกคน ไปดูว่าคนมีไหมอยู่ด้านหน้านะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ด้านหน้านะ ตอนนี้เราก็ได้ 1 คิวแล้วนะครับทุกคนนะ มีเปล่าว่าคน หรือว่ามันยังไม่ออกมาทุกคน วงแรกมันยังไม่เจ็บหรอก เพราะมันแค่เลือดแค่ 111 ถ้ามีเห็ดก็ชิวๆอะ อยู่วงแรกอะ ผมว่ามันไม่มีนะ มันเข้าไปแล้วนะครับทุกคน ผมว่ามันเข้าวงไปละ ไม่ เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย เห็ดไซบอร์ก GM ก็เข้ามานะ อันที่แรร์ๆ GM เอาเข้ามาหมดเลยทุกคน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เงียบกริบเลยทุกคน แบบว่าโคตรเงียบ เงียบระดับโลกอะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย กินเห็ดไซบอร์ก วิ่งเร็วนะครับทุกคน กินเห็ด เอ้า อะไรวะเนี่ย วาร์ปเฉย เกมฟรีไฟร์ต้องโดนแบนแล้วล่ะ กระตุก ไม่มีเนี่ยทุกคน ผมไม่ยอมแน่นอน ช็อตนี้ผมไม่ยอมแน่นอนทุกคน ต้องไปหาคนละ แล้วคลิปนี้ผมไม่ได้ที่ 1 ก็ได้ที่ 2 อะ ผมอยากได้สองชัยชนะเนี่ย ได้เป็นเพชรศึกแล้วทุกคน ผมอยากได้ที่ 1 มากนะ ใจผม ถ้าใจผมอยากได้ที่เท่าไหร่ ผมอยากได้ที่ 1 นะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ที่ 1 ผมก็อยากได้ที่ 2 นะทุกคน ถ้าไม่ตายอะ เดี๋ยวไปซื้อของข้างหน้าดีกว่าทุกคน มา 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 อันนี้ก็คือวง 4 ว่าวง 3 ไม่รู้นะทุกคน วงก็เริ่มเล็กแล้วนะครับ โอ้โห หน้าจอผมโคตรลื่นเลย ไหนวะคน เอ็ดโดไม่เห็นคนว่ะ ตั้งค่าผมก็จะเป็นตั้งค่าอย่างนี้เลยนะครับทุกคนนะ อันไหนวะทุกคน scope 4อยู่ไหนวะ เอ้า scope 4ไม่มีหรอ อะไรวะแวบๆข้างๆคนนี้ว่า โดนหัวไปดิ ไม่แตกโอ้โหอัดตัวยับเลยโดนแค่99หัว เอ้า กระโดดแค่นี้ โอ้โห กระโดดที่อะไรเนี่ยกระโดดแค่นี้ กระโดดแบบว่าโคตรกวนตีนทุกคนมันกระโดดดูดิแฟ เบาเอง มาเดี๋ยวเล่น M500 ดีกว่า MP5 นะ ไม่ยอมละทุกคน โอ้โห scope ไม่มีเมื่อกี้ในตู้ม่วงไม่เห็น scope นะทุกคน แต่ว่าผมไม่เห็นจริงนะตอนที่ผมอัดคลิปอะทุกคนนะผมไม่เห็นจริงๆอะทุกคน แต่ว่าผมมาดูในคลิปของตัวเองนะผมเห็นนะผมเพิ่งเห็นว่ามันอยู่ข้างๆนะมันแอบทุกคน scope 4ตอนที่ผมไปดูทุกคนในตู้อะไม่มีนะ scope 4นะทุกคน โอ้โห ตาผมเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ยไม่มีคนว่ะ สกัดได้ยินนะทุกคนได้ยินเสียงอะไรสปอร์ตนะ น่าจะมีตี้นะครับข้างล่าง น่าจะมีรถสปอร์ตมานะ เมื่อกี้ผมได้เวลอยู่ เนี่ยทุกคนดูดินั่นไงว่าแล้วมีสปอร์ตมาจริงๆไม่ยิงดีกว่าทุกคนอยู่เฉยๆเอา ไอ้เจี๊ยมันมาทางนี้ไม่ได้ละต้องแอบแล้วทุกคนไม่ได้การ มันลงไปล่างละ มันหนีผมทุกคน ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเอา airdrop นะไปดูว่าใน airdrop มันมีอะไรนะทุกคน อันนี้ก็บิ๊กฟุตไม่เล่นดีกว่าเราวันนี้เรามาดัน rank แบบว่ายาวๆเลยนะครับทุกคนนะ ตอนนี้เราได้2 kill ใน map ก็มี6คนนะทุกคน โอ้หวานเจี๊ยบเลยทุกคนช็อตนี้นะ ช็อตนี้หวานเจี๊ยบเลย มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีนะ หวานเจี๊ยบทุกคน ตอนนี้แหละตอนที่บูทุกคนตอนที่เดือดนะท้ายๆวงนี่แหละเดือด ไม่ได้การทุกคนท้ายๆวงเดือดแน่นอน วิ่ง เจ็บนะวงนี้เจ็บอยู่นะครับทุกคนว่าเจ็บก็เจ็บเลยอ่ะไม่ใช่เจ็บธรรมดา มาทุกคนผมว่าผมจะไปขึ้นบนชั้น2นะไปตรงไหนดีวะ ไปขึ้นชั้น2ดีกว่าทุกคนไปดักชั้น2ไปก่อนเดี๋ยวเราลองขึ้นบนหลังคาทุกคนดูว่าจะเอาโหอะไรวะเนี่ย มันทะลุไปเลยทุกคน โอ้ กระโดดบนบันได โอ้โห ไม่ได้ละ ไม่ได้การ กระโดดบนบันไดแล้วก็ผมจะไปกระโดดขึ้นบนนั้นนะ นะ กระโดดได้ละ ไป เอ้า บั๊กเหรอทุกคน เป็นไรอ่ะ ดูดิ โอ้ เครียดกับชีวิตจริงๆ กระโดดบนนั้นไม่ได้ หรือว่ารองเท้า GM ผมรู้สึกว่า GM มันปรับนะครับทุกคน รองเท้า ใส่เพื่อความเท่อย่างเดียวนะ รองเท้าเนี้ย ใช้อะไรไม่ได้เลย ใช้ซื้อแล้วก็ใส่เพื่อความเท่อย่างเดียว ไหนคนไม่มี ไม่เห็นคนอ่ะทุกคน มา ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นทุกคน ต้องขึ้นให้ได้อะผมอะ ผมต้องดักบนนี้ให้ได้อะ ผมไม่ยอม โอ้โห จังหวะนี้นี่ไง ขึ้นมาได้ละทุกคน อยู่ข้างสุดแม่งเลย แล้วก็เราวิ่งกระโดดนะ ดูดิทุกคน ผมรู้สึกว่ามันบั๊กแล้วนะครับทุกคน ถ้าใช้รองเท้านี้อยู่บนบันไดอย่างเงี้ย ขอบบันไดผมรู้สึกว่ามันบั๊กนะ ไม่ขึ้นแม่งแล้วทุกคน นี่ไง ได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างๆ เมื่อกี้ด้านบนเนี่ย ได้ยินเสียงปืนนะ นี่ไง โอ้โห มันเก็บคนเดียวเลยอะทุกคน ตอนนี้เหลือ 2-2 แล้วนะ มันเก็บคนเดียวเลยอะ โอ้โห โคตรไหวชิวอะ มันอยู่ไหนอะ ไม่เห็นนะทุกคนว่ามันอยู่ไหน ยังไม่เจอ เดี๋ยวไปดักหลังก้อนหินดีกว่าทุกคน ดูว่ามันจะมาทางไหนนะ ดู ฮันแน่ บนหลังคาพี่ ผมเพิ่งเห็นนะว่ามันอยู่บนหลังคา โอ้ ผมไม่ได้สังเกต เพิ่งสังเกตเนี่ย มันอยู่บนหลังคา มันข้ามไปฝั่งนู้นละ ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมาทางนี้แน่นอนทุกคน เพราะวงอยู่ที่ผม ผมว่าผมได้เปรียบนะครับทุกคนนะ อยู่อย่างนี้ผมได้เปรียบนะ ตั้งไอวอล ทำเป็นอยู่หลังไอวอลนะทุกคน ผมทำเป็นเนียนๆ ตีเนียนนะ แต่ว่าที่จริงผมอยู่หลังก้อนหินนะ ผมว่ามันต้องมาฝั่งขวานะครับทุกคน มันไม่มาหรอกฝั่งซ้าย เชี่ย อยู่ไหนวะ มันไม่ลงอ่ะทุกคน ถ่วงเวลาเว้ย ไอ้นี่ถ่วงเวลา เอา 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 มันมาทางซ้าย ตั้งไอวอลก็ไม่ติด โอ้โห กับเกมนี้หมั่นไส้จริงๆ ทุกคน มาข้างๆ อย่างนี้ โอ้โห ตอนนี้แพลทินัม AV ก็บวกไปประมาณ 61 นะครับทุกคนนะ โอ้ ได้ที่ 2 ไม่เป็นไรละทุกคน ดีกว่าได้ที่ 3 ที่ 4 นะ ทุกคน ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนผมไม่มีกำลังใจเลยเพราะคลิปก่อนนะไม่มีใครกดใจให้ผมเลยทุกคนคลิปนี้ผมขอใจนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฟีฟ่าแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดเมมมาด้วยนะครับทุกคนนะ นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ